คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ว่าของเหล่านี้ในภาษาแต้จิ๋วเรียกว่าอะไร หลอสีปอย หลอสีปอย ไขควง จำสัว จำสัว จำคือเข็ม สัวคือเส้นด้าย จำสัวคือเข็มกับเส้นด้าย ทิเต็ง ทิเต็ง ตะปู ฉิวนี่ ฉิวนี่ หนังยาง อ้อยคือรองเท้า สิกหลายอ้อย สิกหลายอ้อย รองเท้าในบ้าน ถัวอ้อย ถัวอ้อย รองเท้าแตะ โป้อ้อย โป้อ้อย รองเท้าผ้าใบ ผัวอ้อย ผัวอ้อย รองเท้าหนัง เกากึงอ้อย เกากึงอ้อย รองเท้าส้นสูง กัวตั้ง กัวตั้ง ไม่ อิวของ อิวของ รีโมท อิมเซียว อิมเซียว ลำโพง สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวันเน้นสนทนาอย่างเดียว สามารถทัก inbox เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ